อัปเดตจุดเช็คอินที่รอบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตจุดเช็คอินที่จังหวัดลพบุรี รอบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ที่นี่ก็คือเป็นจุดแรกที่เรามาเรียกว่ารถไฟลอยน้ำโคกสลุง ซึ่งรถไฟลอยน้ำโคกสลุงเนี่ยจะอยู่ทางระหว่าง สถานีรถไฟสุรนารายณ์กับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะมีรอบที่รถวิ่งมา อย่างเช่นตอนเช้าก็จะประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วก็มีอีกทีหนึ่งอ่ะประมาณบ่ายสองซึ่งตอนนี้ที่เราอยู่ประมาณบ่ายโมงครึ่งป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศกัน ถ้าเกิดเรามาในช่วงเดือนกุมภาถึงประมาณพฤษภาเนี่ยน้ำเขาจะลงต่ำมากเพราะน้ำลงต่ำมากมันทำให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นแบบเหมือนดอนเป็นน้ำเป็นลุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้บรรยากาศหนึ่งก็จะมีที่แบบเออนักท่องเที่ยวที่เขาอะลงไปข้างล่างแล้วก็แบบว่า ไปถ่ายรูปไปนั่งปิกนิกกันใต้สะพานเกิดเรามาช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นช่วงที่เหมือนเราเห็นทุ่งหญ้าแล้วก็น้ำตัดกันไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งถ้าเกิดเรามาในช่วงที่เป็นฤดูฝนน่ะตรงเนี้ยเราก็จะไม่เห็นเลยนะมันจะเป็นบรรยากาศหนึ่งที่น้ำขึ้นมาเต็มแล้วก็เหมือนตัวทางรถไฟเนี่ยเหมือนมันจะลอยน้ำขึ้นไปเลยก็เลยเขาเลยเรียกว่าสะพานลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็ตามที่อ่านมาทุกคนจะบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปแล้วแบบมันได้บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่น ก็อาจจะใกล้เคียงนะ มันสวยแบบก็ถ้ามาก็อยากให้คนได้มาถ่ายรูปกัน เราก็รถมาจอดตรงนี้พอจอดเข้ามาเสร็จปุ๊บตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนรถขายน้ำขายไอศครีมทานไอศครีมมะพร้าวก่อน อันนี้ผมได้ไอศครีมมาละ เป็นไอศครีมมะพร้าวก็รอในรถก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวประมาณบ่ายสองเดี๋ยวก็มาดูรถไฟที่แล่นผ่านในบริเวณนี้กัน พี่รถไฟมีอีกทีตอนเย็นตอนกี่โมงครับ
สี่โมงเย็นสี่โมงเย็นครับ
สี่โมงเลยเหรอครับ
ครับผม
รถไฟมันเร็วมากเลยเนาะพี่เนาะ ผมนี่ลงมาจากรถไม่ทันเลย
โอ้มาไวครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ครับผม
ก็เดี๋ยว เราก็จะไปจุดถัดไปก็คือน่าจะเป็นตรงท่าเรือบ้านลิศที่เป็นจุดที่ว่าเขาไปดูแพะฝูงแพะเดินกันก็ น่าจะประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งเพราะว่าเหมือนจะไปจากที่นี่อีกนะจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวไปกันครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณท่าลิศก็คือเดี๋ยวผมอาจจะใส่ location เอาไว้ว่าท่าลิศเพื่อที่เกิดใครมาที่เนี่ยก็คือ search แบบนี้ได้เลย จุดนี้ห่างจากรถไฟลอยน้ำโคกสลุงน่าจะประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้นะ จริงๆมันคือเหมือนท้ายเขื่อนกับหัวเขื่อนอะเออตรงนี้มันคือประมาณแบบอยู่ประมาณกลางเขื่อน ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสักชั่วโมงหนึ่งพอมาถึงที่เนี่ยก็จะเจอน้องแพะแบบนี้ นี่ น้องแพะเต็มเลย แต่มาที่นี่เขาก็จะขายกฐินกำละประมาณ ยี่สิบ บาท ถ้าเกิดใครอยากได้รูปสวยๆอยากให้น้องแพะเดินตามอย่างเงี้ยก็ต้องซื้อกฐินแล้วเขาน่าจะเดินตามนิดนึง ถ้าเกิดมาที่เนี่ยผมก็อยากให้เหมือนแบบเอออุดหนุน เขาเรียกนะเหมือนคนที่เลี้ยงแพะหรือเกษตรกรที่อยู่ตรงนี้ด้วย เพราะว่า เขาก็พาแพะมาให้เราได้เห็นแบบภาพบรรยากาศสวยๆเนาะ เฮ้ย เฮ้ย
อู้เหมือนหมาเลยอ่ะ
จริงๆนุ่มมากเลยอ่ะ มันสบายอ่ะ สไตล์เหรอ
ยกมือหนึ่งยื่นมือหนึ่ง
ยกมือหนึ่งยื่นมือหนึ่ง
อ่าทีละกิ่งละกิ่งถอยไปเรื่อย
มาแล้ว
พี่โรมานี่พี่โรมานี่
ๆอ่ายกมือหนึ่งยื่นมือหนึ่งถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยทีละกิ่งละกิ่งอย่าไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะอ่าไปเรื่อยๆ
ใจเย็นนะ ตอนนี้เรามาอีกจุดหนึ่งที่เป็น unseen ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่นี่ก็คือสะพานผุด ซึ่งสะพานผุดอ่ะเขามีตอนช่วงนี้เท่านั้นนะ ช่วงแค่เดือนกุมภาถึงพฤษภา เพราะว่าน้ำที่เนี่ยจะลงต่ำมาก จนสะพานผุดที่เนี่ยจะผุดขึ้นมา ก็เดี๋ยวเราอ่ะก็คงจะต้องไป จ้างเรือ ข้ามไปที่สะพานผุดแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือที่เรามากันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจ้างเรือไปตรงสะพานผุดอะใช้ ประมาณเท่าไหร่
เที่ยวละห้าร้อยครับ
เที่ยวละห้าร้อยเหรอครับ ไปอยู่นานไหมครับ
แล้วแต่
อ๋ออยู่
แล้วแต่นักท่องเที่ยวเลย
เหรอฮะ
ครับ นั่งก็ ถ้าห้าร้อยนั่งได้ห้าคน
อ๋อ
ไม่เปียก ไม่เปียกยังไงก็ไม่เปียก
อ๋อ ครับ เรือลำนี้ก็จะเป็นเรือที่เราจะข้ามไปสะพานผุด พี่เขาคิดประมาณห้าร้อยบาท ก็คือนั่งได้ประมาณห้าคน แต่ถ้าแบบหกคนก็ประมาณหกร้อยหรือเจ็ดคนก็จะเจ็ดร้อยแต่ว่า standard อะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมว่าเป็นเรือค่อนข้างลำใหญ่เลยนะ ก็ นี่เป็นพี่คนขับเรือ ก็ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ก็ ต้องชูชีพ <laughs> ครับผม
ตามสบายเลยนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณของสะพานผุดนะ นู่น ตรงนู้นคือฝั่ง ฝั่งที่เรามา น่าจะประมาณสัก ห้าร้อย เมตรได้ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สิบห้า นาทีจากบริเวณฝั่งท่าลิศ ตรงนั้น ก็ คุณลุงก็จะคุณลุงที่เรือเนี่ยเขาก็มาจอดให้ตรง ตรงบริเวณตีนสะพานเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะวนมารับให้อีกด้านหนึ่งของเรา ก็เดี๋ยวเราใช้เวลาอยู่บนสะพานสัก สิบห้า นาทีถ่ายรูปเล่นกัน ใครที่มาที่เนี่ยผมอยากให้มาที่สะพานผุดอย่างน้อยอ่ะมาดูช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตก เพราะว่าผมว่าที่นี่มันคือสวยจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดู เห็นไหม ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมที่นี่ถึงเป็น unseen ของบริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มันเจ๋งจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปทั้งหมดของวันนี้ อ้าวพี่ผมต้อง ผมก็ต้องหันหลังลงใช่ไหม
ยังไงก็ได้
ด้านหน้าได้เหรอพี่
ลองลองลอง
อ่าพี่ ลองนี่คือตกผมก็ไม่
ก็ลงก็ลงบนไม้อยู่ดีแหละ
<laughs>
I don't wanna go out on my own. Maybe we could stay and make a home. It's written on my heart and in my soul. You're the one good thing. And I don't think I've ever been so low. Cause losing you was worse than losing hope. And baby, I could never let you go. You're the one good thing I know.
สำหรับ Walk เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็คือทั้งหมดเราพาไปทั้งหมด สาม ที่ด้วยกัน ที่แรกที่เราพาไปอ่ะก็คือรถไฟลอยน้ำโคกสลุง ที่นั่นอ่ะเราไปตั้งแต่เที่ยง ประมาณช่วงเที่ยง เพราะว่าเราตั้งใจว่าจะไปดูรถไฟผ่านตอนประมาณ สองโมง ซึ่งก็ได้เห็นรถไฟแล้ว ที่นั่นผมแนะนำเลยนะว่า มันเป็นจุดที่สวยนะ ยังอาจจะเป็นจุดที่คนไม่ค่อยรู้จักมาก แล้วก็เป็นจุดที่คนยังไม่ค่อยไปถ่ายรูปเท่าไหร่อะไรเงี้ย ผมก็อยากให้คนไปกัน แล้วก็ส่วนที่สอง Unseen ที่สองที่เรามาก็จะเป็นบริเวณที่เกษตรกรเอาแพะมากินหญ้าบริเวณริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่ใครมาถ่ายรูปยังไงก็สวย เพราะว่าบริเวณตรงนั้นอ่ะมันสวยอยู่แล้ว ผมก็รู้สึกว่า เออ มัน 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 มันได้ mood and tone ที่ผมรู้สึกว่ามันชอบอะ รู้สึกว่า เอ้ย ได้เดินอยู่ในฝูงแพะ ได้อาหารแพะ ได้ให้กฐิน แล้วก็ดูบริเวณริมเขื่อนป่าสักไปด้วย ก็รู้สึกว่ามันเป็นบริเวณที่สวย ชอบ ถ่ายรูปยังไงก็สวย ส่วน Unseen ที่สามที่เราเพิ่งกลับมาเลยก็คือสะพานผุด ที่เนี่ยมันไม่ได้มีตลอด เพราะว่าเวลาที่สะพานผุดอ่ะมันจะมีช่วงที่หน้าร้อนหรือว่าช่วงที่น้ำลงมากๆ ก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนกุมภาถึงพฤษภามิถุนาบ้างอะไรเงี้ย สำหรับวันนี้ผมก็ขอให้ทุกคนแบบช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe vlog นี้หน่อย แล้วก็ใครอยากให้ทำทำคอนเทนต์อะไรอ่ะ คอมเมนต์บอกได้เลย หรืออยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนอ่ะ บอกผมได้เลย คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ใหม่มาก แล้วก็ผมแบบเออตั้งใจว่าอยากทำ vlog จริงๆ จริงๆมีอีกหลายที่ที่ที่ผมยังอยากจะไปอะไรเงี้ย ก็อยากทุกคนเป็นกำลังใจให้ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย